ครับผมขอบคุณครับ
เอาละค่ะ มีคนขิดแล้วหนึ่งนะ
อืม
น้องนนท์ร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ เคยเห็น story ที่น้องมิ้นลง
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ ผมก็ร้องได้แบบว่างูปลาปลาครับ <chuckles> พอได้ครับ
เก่งค่ะเก่ง
วันนี้เหนื่อยไหมคะ
โอ้วันนี้ วันนี้ค่อนข้างมีอุปสรรคเยอะครับ เพราะว่าถ่ายซีนข้างนอกแล้ว เอ่อพายุเข้าพอดีครับพี่ เออ <chuckles> ต้องยกซีนเลย
อ๋ออ่า
อ๋อ ตอนช่วงหัวค่ำป่ะคะ
ใช่ครับ ผมเป็นซีนตอนค่ำๆหมดเลยครับ
ใช่ไหม
มันเลยแบบต้องถ่ายข้างนอก
อืม
อืม
แล้วพายุเข้าแรงมากเลยครับ
ลมพัดแรง ใช่ใช่อืม
อืม
น่าจะต้องถ่ายใหม่ <chuckles> น่าจะต้องถ่ายใหม่
อ๋อ
สู้ๆค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
มันก็ควบคุมไม่ได้เนาะเออ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่สู้ๆนะคะ
น้องนนท์ไม่ผิดค่ะ ลมฟ้าฝนผิดค่ะ
ใช่ค่ะ น้องนนท์ไม่ผิดเลยค่ะ
ใช่ food truck โอเคไหมอะคะ
เดี๋ยวจะไป
วันนี้ได้ทานไหม
วันนี้ได้กินก๋วยเตี๋ยวครับ ร้านอะไรนะผมจำไม่ได้ ชื่อร้านว่าเสลอ
อ่า
ชื่อร้านเท่มากพี่ผมร้านชื่อเสลอ
อ๋อหนูอ่านชื่อร้านใช่ไหมลูก
ใช่ครับชื่อชื่อ
ไม่ได้ว่าพวกเรานะ
ผมไม่ได้ว่าอะไร
โอ้ยเราร้อนกันทำไมก่อน อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับพี่ผมกินเส้นเล็กต้มยำอะไรไข่ออนเซนไป
อืมชอบกินต้มยำเหรอคะ
ใช่ครับ ชอบอะไรแซ่บๆครับ
โอ้
เอาละ
เอาละ
เขาชอบอะไรแซ่บๆ
เอาละทุกคนฟังไว้นะคะทุกคน
คนที่ฟังอยู่นะคะสองร้อยสามสิบสี่คน
ใครเป็นหมามีน้องนบฟังไว้นะคะ
เออหรือใครเป็นใครเป็นหมามีปลอมก็ฟังไว้นะคะ
ถามน้องนนท์ดีกว่าเห็นลง story มีเล่นกับน้องบอลบอลด้วยเป็นไงบ้างคะ
โอ้น้องแบบว่า เล่นพลังเหลือครับ น้องชอบวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็มางับมือ
เอา
แต่แลบลิ้นตลอดเวลานะผมยังงงว่าน้องทำไมต้องแลบลิ้นตลอดเวลา
โอ้ อุ๊ย
อันนี้แฟนคลับก็ถามกันเหมือนกันค่ะว่าแบบอืมทำไมน้องแลบลิ้นตลอดเลยน่ารักจัง
ใช่ค่ะ
น้องร้อนเปล่าแลบปกติเขาจะแลบลิ้นเหมือนแบบ
น่าจะร้อนครับช่วงแรก <chuckles> ไม่ได้เปิดแอร์กันก็เลย นั่งเปิดพัดลมกัน
อืม
แต่ถ้าน้องงับมือแปลว่าน้องน่าจะชอบเล่นกับนนท์นะเนาะ
ใช่ครับ หรือว่าน้องเห็นผมเป็นอาหารหรือเปล่าครับ
เอ้าแสดงว่าผมอร่อย
<chuckles> ผมไม่ได้พูด
ของอร่อย
แซวเล่นนะคะ
ถ้าชอบกินอะไรแซ่บๆแนะนำอันนี้เลย ลูกชุบ ลูกพริก
อืม
เบกกี้เขาบอกว่ามันเผ็ดรู้ยัง
ขอร้อง ขอร้องพี่อย่าแกล้งลูกหนูหนูหนูขอร้องแหละ พี่อย่าแกล้งลูกหนูเลยนะหนูขอร้องหนูไหว้แหละ
เนี่ยรอดูแบบถ้าซีรีส์ on แบบจะรอแบบ support น้องนบเพราะคิดว่าแบบทีมคุณสามเขาต้องรอหยุ่มลูกชายหมามีแน่นอน
<chuckles>
<laughs>
แน่นอนครับ บทนี้ต้องโดน ต้องโดนแน่ๆเลย แบบว่ามายุ่งกับม่อนทำไม
ทุกคน เออทุกคนอย่าหยุ่มน้องนนท์แรงนะคะน้อง
น้อง น้องนบเปิดไอ้นี่ไหมคะ น้องนบเปิดอ่ารับหมามีไหมลูก
รับเสมอครับผม
เอา ต่อคิวเลยนะคะทุกคน
อ่าดังนั้นใครใครจะหยุมน้องนบนะคะ ก็ไปหยุม
ใช่
หมามีแป้งค่ะ
อ่า
อ่า
แอคชีตบอลนะคะ
ได้แอคชิดบอลเป็นหมามีน้องนบนะคะหมามีน้องนนท์
ใช่
ถ้าซีรีส์ on เดี๋ยวพร้อมกางปีกปกป้องลูก
เออ เอาสินะ
แอคแอคไหนได้ครับผมยังมองไม่เห็น
ชีตบอลชีตบอล
บอลค่ะ
ชีสบอล
ที่ใส่ ที่ใส่แว่นนะคะ
คนเป็น host ที่สีดำๆอะค่ะ
สีดำด
ผมไม่เคยเข้ามาในห้อง Twitter อย่างนี้นะผมไม่รู้ว่ามีห้องอย่างนี้ด้วย
ำอ๋อ
เข้ามาบ่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะแบบสนุกค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
พี่ก็เพิ่งจะ
ส่วนมาก
ตอนตอนเป็นเอ่อแฟนคลับของแก๊ปเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ด้อมรอเปิด space บ่อยค่ะ แบบว่าน่ารักแฟนคลับก็มา support ศิลปิน support กันเอง
ด้อมเราอย่าเรียกว่าเปิดบ่อยนะคะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
เปิดทุกวันจะมีกะเช้ากะเย็นกะ
ใช่
กลางคืน
ก็จะแบบวนเวียนไปลูก
ครับผม
<laughs>
แต่เดี๋ยวผมน่าจะต้องไปอาบน้ำแล้วครับ ยังไม่ทันจะเช็ดหน้าเลยเลยครับพี่
อ๋อ
โอเค
ใช่วันนี้แวะมาทักทายครับ อยากรู้ว่าคุยอะไรกันบ้าง
ขอบ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
คะที่เข้ามา
ค่ะ
ครับผมยินดีมากๆเลยครับ
พักผ่อนเยอะๆ นะคะ
ค่ะ สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ